โอ้เย็นมาก นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ข้างในถ้ำเขาหลวงนะครับจังหวัดเพชรบุรี อยู่ที่ตัวเมืองเพชรเลยนะครับ มาไม่ยาก search GPS เลย ว้าวมากครับโอ้โหถ้ำข้างในแบบสวยมาก ข้างในนี่เย็นนะครับ บรรยากาศดีเย็นมาก วันนี้โอ้แดดส่องมาเลย
โอเคแม่มันถ่ายรูปกัน
เดี๋ยวถ่ายทีละคน นี่นะครับ เป็นเหมือนจุดแสงลงมาพอดี แล้วก็มีพระนอน อยู่ด้านโน้น
ข้างบนนะผม
พระถ่ายละ